เทคนิคทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำอย่างเต็มใจ หลังบ้านวันนี้โซอี้สอนสองอย่างนะ หนึ่ง โซอี้สอนคุณ broadcast ผ่าน inbox นะคะสองค่ะโซอี้จะสอนคุณดึงข้อมูลลูกค้าเก่าตั้งแต่ตอนเปิดเพจนะคะออกมามาดูกันเมนูทั้งหมดมันอยู่ด้านซ้ายมือเป็นแถบสีส้มนะคะการที่คุณเนี่ยจะ broadcast ง่ายมากเลยเข้าไปด้านซ้ายมือเมนูมันชื่อ broadcast จากนั้นกดนะคะคำว่าเพิ่ม broadcast แค่นี้เองนะคะพอกดคำว่าเพิ่ม broadcast ก็คือใส่ชื่อหัวข้อก่อนทำเหมือนตอนที่ทำไลน์อ่ะนะจะ broadcast ผ่านไลน์โอเอก็ต้องใส่ topic หัวข้อนะคะและให้เลือกปุ่มนี้ค่ะ step ที่สองคือต้องเลือกนะคะโปรโมชั่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถามว่าทำไมจะต้องเลือกข้อนี้เพราะ คุณเลือกโปรโมชั่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมันจะไม่ผิดนโยบาย Facebook โซอี้บอกเลยว่าจะไม่เพจจะไม่โดนบล็อกเออเพราะมันเป็นมันสามารถพิมพ์ข้อความเชิงพาณิชย์ได้แต่ถ้าเกิดคุณไปเลือกตัวอื่นน่ะข้อความที่ส่งออกไปมันจะขายของไม่ได้พูดว่าง่ายๆมันจะพิมพ์ข้อความเชิงพาณิชย์ไม่ได้เพราะฉะนั้นให้เลือกตัวนี้นะคะโปรโมชั่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพอเลือกเสร็จปุ๊บ step ที่สามค่ะเราสามารถเลือกตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ว่าเฮ้ยเวลาลูกค้าได้รับข้อความ broadcast ใน inbox ตึ้งดึงจะให้มันมีเสียงหรือไม่มีเสียงหรือไม่แจ้งเตือนใดๆเลยอันนี้เลือกได้ไฮโซเนาะทำแค่สามอย่างเองตัวเองนะคะหนึ่งอะไรคะใส่หัวข้อสองค่ะเลือกคำว่าโปรโมชั่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเลือกเพื่ออะไรเพื่อจะได้ broadcast ได้ไม่ผิดนโยบาย Facebook เขียนขายของได้ว่างั้นเถอะสามค่ะเลือกการแจ้งเตือนได้ว่าเอามีเสียงไม่มีเสียงหรือไม่แจ้งเตือนเลยนะคะ และจากนั้นค่ะให้คุณเลือกประเภทข้อความที่อยากส่งคุณอยากจะส่งข้อความเฉยๆคุณอยากจะส่งรูปภาพคุณอยากจะส่งไอ้ให้มันมีปุ่มกด call to action คุณอยากจะส่ง rich menu ที่มันเป็นภาพสไลด์สไลด์สไลด์หรือคุณอยากจะส่ง อะไรก็ตามที่มันเพิ่มไปในตะกร้าสินค้าส่งวิดีโอยังได้เลยอะเลือกไปเลย ดีมากเลยนะคะอันนี้เราเพิ่งปล่อยของไปอย่างเดียวเองนะคือการ broadcast หาลูกค้าเก่าที่เคย inbox มาหาเราเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วเพราะฉะนั้นมันใช้แล้วมันเป็นภาคต่อถ้าเกิดสมมติตอนกลางคืนคืนก่อนหน้านี้คุณมีไลฟ์ไงคุณไลฟ์ปุ๊บลูกค้าก็แชทลูกค้าก็แบบสนใจสินค้าเข้าไปใน inbox แต่บางคนยังไม่โอนเงินไงใช่ไหมคะบางคนคุณยังปิดการขายไม่ได้ไงเพราะงั้นเช้าวันต่อมา broadcast เลยหรือบ่ายวันต่อมา broadcast เลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่ออะไรคะเป็นการ remind เขาอะหรือว่า broadcast ไปขอบคุณสำหรับคนที่ช้อปปิ้งไปแล้วนะข้อที่สองค่ะการดึงลูกค้าเก่าให้เข้าระบบเขาเรียกว่าดึงข้อมูลลูกค้าคนที่เคย inbox หาคุณคุณจำได้ไหมว่ามันมีกี่คนน่ะอ่ะมาดูเมนูด้านซ้ายมือต้องเลือกคำว่าอะไรคะตอบดังๆวิเคราะห์เห็นไหมพี่เลือกแล้ววิเคราะห์ วิเคราะห์กดตุงลงไปตุ้งนุง ฮ่าฮ่าฮ่า เราสามารถเลือกได้ว่าอ่ะต่อไปต่อมาจากวิเคราะห์ปุ๊บเลือกเมนูบาร์ข้างบนเลือกคำว่าอะไรคะลูกค้าพี่บอกเลยมันดูสถิติหลังบ้านได้จ้ะไอ้คำว่าวิเคราะห์เนี่ยเฮ้ยคนที่ติดตามเราเพศหญิงเพศชายกี่เปอร์เซ็นต์กี่วันที่ผ่านมามีคนติดตามเท่าไหร่มันดูได้หมดแต่วันนี้พี่ไม่ได้สอนวันนี้พี่มาสอนเรื่องนี้ดึงข้อมูลลูกค้าเก่านะพอเลือกลูกค้าปุ๊บโอ้โหหวานเลยโซอี้เห็นรายชื่อลูกค้าโซอี้เลยใช่ไหมเพียบเลยอะเป็นลูกค้าจริงๆเพราะเขาเคย inbox มาหาเราเนี่ยไม่ใช่กดไลค์เพจงูงูปลาปานะจ๊ะนะเป็นคนที่เคย inbox มาหาเราทั้งหมด เยอะไหมล่ะจ๊ะเยอะไหมเลือกเลยนะคะจากนั้นกดอะไรคะนำเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคำว่าอะไรคะดึงลูกค้าเก่า เมนูชัดเจนมากขอบคุณ ซีวิสทำเมนูได้ชัดเจนมากนี่ดึงลูกค้าเก่ากดตุงแต่พี่จะไม่ดึงตอนนี้นะ นะคะ ขอโทษในนี้บอกอะไรคะจำนวนครั้งที่ผู้ใช้พิมพ์เข้ามารู้เลยว่าลูกค้าคนไหนสนทนามากสนทนาน้อยนะคะหลายคนถามพี่โซอี้แล้วมันจะแพงไหมถ้าเกิดหนูใช้แล้วติดใจเดือนละห้าร้อยบาท เดือนละห้าร้อยบาทไม่แพงเนาะอันนี้คือแบบเฉลี่ยแล้วมันเดือนละห้าร้อยบาทเองลองไปดูว่าจะเอาสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนอันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะขอบคุณค่ะ